เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2568 นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมด้วยนายอธิวัฒน์ศิลาม่อม ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ รวมถึงผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานการเคหะแห่งชาติที่เกี่ยวข้อง ร่วมส่งมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบ ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีนางจตุพรโรจนพานิช รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมรับมอบสิ่งของในครั้งนี้ ณ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับก็วันนี้นะครับทางการเคหะแห่งชาตินะครับ ร่วมกับบริษัทห้างร้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ตลอดจนพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้พักอาศัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่ห้วยขวางนะครับ ที่ร่มเกล้านะครับ ที่บางพลีนะครับ ก็มารวบรวมนะครับ เอาสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ที่จะนำส่งนะครับให้กับพี่น้องนะครับที่ประสบภัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับใน 7 จังหวัด ไม่ว่าจะเป็นที่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีสระแก้วจันทบุรีและก็ตราดนะครับ โดยเราได้นำเอาสิ่งของต่างๆนะครับ มามอบให้กับทางกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ในการเป็นสื่อกลางที่จะนำของต่างๆอย่างนี้นะครับ ไปดูแลพี่น้องที่ประสบภัยอยู่นะครับ ในศูนย์ต่างๆนะครับ ตลอดจนเยียวยานะครับ ให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบนะครับ ได้รับความรู้สึกดีๆนะครับก็พวกเรามีความเป็นห่วง แล้วก็พวกเรามีความเป็นห่วง และก็ห่วงใย พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับ วันนี้ก็นำสิ่งของแล้วก็รวมถึงเงินบริจาคนะครับ มามอบให้กับทางกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์เพื่อที่จะส่งมอบส่งต่อให้กับพี่น้องใน7จังหวัดครับ